เอาละฮะทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมบ๊อบบี้เหมือนเดิมนะวันนี้ผมมา สร้างตัวใหม่นะแล้วก็จะพาไปดูเลยว่าชุดนี้มันเก็บได้นะถึงแม้เราจะเป็นคนเขาเรียกอะไรคนเล่นใหม่นะยังไม่เก่งมากอันดับแรกก็นี่นะครับผมมาอยู่ตรงประตูวายุแล้วก็ขี่ตรงเข้าไปเลย ไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจมัน ข้ามไปเลย <laughs> อันนี้ผมจะพยายามตัดให้น้อยที่สุดนะเพราะว่ามันจะได้เข้าใจง่ายๆนะ นี่ตอนนี้ก็ขี่ไปอย่างรวดเร็วครับผมไม่ต้องไปสนใจพวกมัน ตรงนี้ก็รีไปเลยแล้วกันนะ อย่าลืมเก็บไอ้เมล็ดสีทองด้วยครับตรงนี้ ตามเส้นทางไปเรื่อยๆครับผม มีหมาป่ามาช่างมัน <laughs> ตรงนี้ก็จะมีพรนะให้มากดรับด้วยนะครับ เอาละหลังจาก กดพรเสร็จก็ไปต่อเลยนะครับผมตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆเลยนะมันจะอยู่ในแมปแรกเลยนะ แต่ทำตามผมรับรองได้แน่นอน <laughs> ไม่ต้องไปสู้อะไรเลยครับผมหนีมันไปอย่างเดียว โอเค นี่เราจะต้องแทรกเข้าไปในป่านี้ครับผม เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆมีอะไรก็เก็บนะครับผมเขาเรียกว่าเก็บทุกอย่างต้องขอบคุณผลตอบรับที่ part ที่แล้วด้วยนะที่ว่ามีคนมาดูเยอะมากนะขอบคุณมากครับผมใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมก็จะ เป็นกำลังใจมากนะและนี่ผมก็ stream แทบทุกวันนะครับอย่าลืมมาดูความกากของผมด้วยนะตายเป็นพันรอบโอเคตัวนี้มันจะเหมือนขาดแต่ที่จริงมันไปทางนู้นได้นะครับผม อันนี้เก็บของด้วยนะใครยังไม่ได้เก็บ ปึ๊บแล้วก็ลงมาเลย วับ นี่อันนี้มันเหมือนเป็นงานว่ะ ค่อยๆขึ้นมานะครับผม โอเค แล้วก็ต้องออกขวานะแต่ตอนนี้ผมขอดูตรงนี้มันมีของไหม ไม่มีนะโอเค สวย ก็มาคราวนี้ก็มาตรงนี้ครับผมออกขวามาเรื่อยๆ ตามเส้นทางไปครับผมอย่าหลงทางอย่าตกเขา <laughs> ใครงงก็ค่อยๆดูแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ มาแล้วค่อยๆไปเรื่อยๆแต่แถวนี้ก็ดู ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่ารับรองชุดนี้ค่อนข้างที่จะดีนะ เบาๆด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปเอาอีกชุดหนึ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้อีกคลิปหน้าแล้วกันนะ เป็นชุดสำหรับ สาย stealth นี่ดู map ได้นะผมยังไม่เปิดนะข้างบนแต่ว่านั่นแหละ ได้อยู่ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดมีอะไรก็ขี่ผ่านไปอย่างเดียวแล้วไม่ต้องไปสนใจมันนะ พวกหมาป่า ไปเลย ตามเส้นทางไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่ามันมีเส้นทางเดียวนะตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีจุดแยกอยู่เดี๋ยวผม นี่ตรงนี้ก็จะมีพรข้างหน้านะครับต้องรับไว้ด้วย โอเคนี่ ปั๊บมาถึงทะเลสาบ ลีเออร์เนียเหรอใช่ครับแตะรับไปหนึ่งที ฮ่าสดชื่นละเด้อโอเค นั่งพักหายใจแป๊บนึงนะ <laughs> นี่ เอ้า เจ๊แกมาพอดี เอาตอนนี้ผมจะกดข้ามไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่า ผม
Forgive me.
เคยอ่านแล้ว นะ
I've been.
เอาละหลังจากที่นางพาผมไปอัศวินโต๊ะกลมคราวนี้ก็ขี่ลงมาเลยนะครับผม จากจุดพรนั่นแหละ ขี่ลงมาเลยปั๊บ ขี่ลงมา ขี่ลงมา ตามเส้นทางนี้มาเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆ ยังไงก็ถึงแน่นอน เป็นชุดคล้ายๆแบบว่าชุดผุๆพังๆหน่อยนะ แต่ว่ามันดู มันเท่แล้วก็ค่อนข้างที่จะ stat ดีนะ ผมไม่ทราบว่าเขาบอกว่ามันจะช่วยเพิ่มเลือดในขนาดเล็กๆนะ แต่ว่าก็ เวลาเราโดนตีเนี่ยมันก็จะเพิ่มเลือดนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า เขาว่างั้นนะ แต่ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องไปดูกันอีกทีนะ <laughs> อันนี้คือจุดที่ผมอยู่นะ แผนที่ยังไม่ได้เปิด มันจะมีค่ายทหารตรงนี้ครับ เราต้องขี่ผ่านไปเลย ไม่ต้องไปสู้มันนะ ไม่ต้องสู้ศัตรูทุกตัวก็ได้ โอเค ไป ข้ามไป สวัสดีพี่ แล้วข้างหน้านั้นจะมีพรนะครับผม โอเค นี่ จะมีพรอยู่ตรงนี้ แฟลป พอเปิดแล้วก็จะมีพ่อค้า ค่อยว่ากันแล้วกันนะ พ่อค้า เปิดเรียบร้อย โอเค สวยงาม นั่งแป๊บหนึ่ง คราวนี้ก็ไปต่อครับผม นี่ตรงนี้อาจจะหลงง่ายหน่อย แต่ว่าก็ เราต้องขี่ตาม ขอบไปนะ จอยผมก็เริ่มไม่ดีแล้ว มันเริ่มดุกดิกดุกดิกเอง <laughs> กำลังสั่งอยู่เนี่ยฮะ ขี่ตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆนะ ข้างๆเนี่ย ค่อยๆไปแบบใจเย็น นี่ ตามเส้นทางนี้ไป มันจะพาเราไปสู่หมู่บ้านสักหมู่บ้านหนึ่งนะ เดี๋ยว ผมจำชื่อไม่ได้ให้มันขึ้นก่อน อันนี้ก็ขี่ตรงไปครับผม ด้วยความรวดเร็ว ผมจะทำการ speed คลิปแล้วกัน one two <laughs> ไม่มี3 <laughs> นี่ก็ตามเส้นทางที่ผมเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับผม มันก็จะถึงอยู่ ค่อยๆไป ใจเย็นๆ เนี่ย ผมไม่ออกจากเส้นทางนั้นเราก็แค่ขี่ตรงมาเรื่อยๆ นี่ตรงนี้จะมีแคมป์ก็ช่างมันนะ เราจะไปตรงนู้นนะ ไปเรื่อยๆเนี่ยก็พัก <laughs> อยากให้ม้ามันเร็วกว่านี้อยู่นะ <laughs> ม้ามันช้ามาก แต่ว่าเอ้ย ก็ได้อยู่ ดูสนุก มา ใกล้เข้าถึงแล้วครับผม ตรงนี้เนี่ย จะเข้าเขตหมู่บ้านนะ เราต้องค่อยๆ ไม่ต้องไปสู้กับอะไรทั้งสิ้นฮะ แต่มันจะมีไอ้ตัวหนึ่งที่เฝ้าทางอยู่นะ เราต้องไปสู้กับมัน หรือไม่ต้องสู้ก็ได้นะ แล้วแต่คนจะเลือกนี่ ขึ้นมาทางนี้ครับ ปั๊บ มันจะเป็นหมู่บ้านนะ เดี๋ยวรอมันขึ้นชื่อก่อน ไหนวะทำไมชื่อไม่ขึ้น นี่ไง หมู่บ้านสีเงินนะครับผม โอเค มาละ มาเรื่อยๆ ตามเส้นทางตรงนี้ไป อาจจะมืดมนหน่อยนะทุกคน ข้างหน้าจะมีพรนะ ให้เราไปกดไว้ด้วยนะ เผื่อตาย <laughs> เผื่อตายจะต้องไม่วิ่งไกลนะครับผม โอเค รับพรไปหนึ่งจุด ผมรู้สึกชอบ Elden Ring นะรู้สึกว่ามันมีทางเลือกดีนะผมไม่เคยเล่นตระกูลโซมาก่อนเลยนี่คือเกมแรก แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยสนุกดีอ่ะมันแบบผ่านได้นะอะไรที่ยากก็ไปฟาร์มหรือไปทำอะไรมาก่อนผมชอบ RPG ด้วย นี่ครับข้างหน้าก็จะมี พี่เบิ้มอยู่หนึ่งตัว นี่ เรา ที่จริงนี่มันจะมีไหอยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยเราต้องมาตีนะตีหนึ่งทีโป้งมันจะมีคนหลบอยู่ในไห แล้วเขาจะคุยกับเราแล้วเขาจะให้เราวัตถุดิบมาหนึ่งอันนะ แต่ตอนนี้ ไอตัวนั้นมันจะเดินมาหรือเปล่าวะนะ <laughs> ผมกลัวไอตัวนั้นมันเดินมามากมันมาแล้วว่ะ ต้องพูดคุยแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว สวยแล้ว สวยแล้ว อุ้ย โดนเผาเอาสักหน่อยดีกว่ามามันยังไงฮะที่จริงถ้าเกิดเราแบบ เราพิวๆก็สู้ได้อยู่นะครับผมเอื้อ ไอ้บ้าเอ้ยแกทำให้ฉันดูแย่ ผมแตกแล้วอะ My God อุ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดหลบ ตายซะ ไม่นะโอ้อีกนิดเดียวไอ้เวียเอ้ย นี่แหละครับเกมนี้ห้ามใจร้อนเด็ดขาด <laughs> หรือใครไม่อยากสู้นะครับนี่ก็อ้อมมาตัวนี้ครับผมแล้วก็นั่งไว้ค่อยๆไป <laughs> ค่อยๆไป มันก็จะไม่เห็นเรา เชื่อผมผมเรียนมา นี่ ค่อยๆไปแบบใจเย็นนี่พี่แกก็จะยืนนี้แล้วหน้าจุ่มไปเลยครับผม <laughs> หน้าจุ่มไอ้ภูเขาไปเลย ก็ต้องให้ อะไรทั้งสิ้น ค่อยๆไป นี่ตรงนี้เราก็จะมาเก็บของได้นะครับผมถ้าพี่แกไม่ตายก็อันนี้คือพี่แกตายนะ โอเคพอได้แล้วปุ๊บให้วาร์ปกลับไปที่อัศวินโต๊ะกลมนะครับผมไป ถ้าพี่แกไม่ตายพี่แกก็จะให้อันนี้เรานะครับผมเหมือนกัน แต่นี่พี่แกโดนไอ้ตัวนังก้าด้วย ก็เลยของเลย drop ก็ไม่เป็นไรฮะก็ได้เหมือนกันเลยนะใครที่ผมแนะนำคือเวลามันคุยกดข้ามเร็วๆเลยเผื่อไอ้ตัวนั้นมันมานะเผื่อเราสู้ไม่ได้ แล้วตรงนี้ก็จะมีตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับผมเราต้องสู้มันนะ ต้องให้ชนะด้วยแต่มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะเอาจริงๆหนีอุ้ยหลบว่ะเหมือนมันรู้งานหนี นี่ผมไม่ได้อัพ stat อะไรมาเลยนะแค่ไปเอาดาบนี้มานะผมถ้าใครอยากรู้วิธีเอาดาบก็พิมพ์คอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะพาไปเอานะผมนี่แตก ผมก็เปลี่ยนสายไปเรื่อยทุกคน <laughs> เดี๋ยวไอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหมือนรู้อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นดื่มก่อน เฮ้ยหมัดเครื่องควายว่ะ เรียบร้อย ไม่ยากเท่าไหร่ นั่นแหละครับผม <laughs> easy พอได้ชนะไอ้ตัวนี้มานะก็เสร็จแล้วครับคราวนี้ก็ไปเก็บของได้เลยนะ เอาละพอชนะพี่แกได้นะครับผมคราวนี้ก็ออกซ้ายมาตรงนี้ เข้าประตูนี่ประตูนี้ครับผม ฟลับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยจอยผมมันชอบเดินเองเงี้ยแหละ <laughs> คนลำบากเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับเก็บเลย from นี่ ของเท่ของเท่ของมันเท่ว่ะ เอาละครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็พิมพ์พูดคุยทักทายกันได้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปเด้อบ๊ายบาย